การสอนที่ดีคือการทำให้เห็นและลงมือทำจริงร่วมกับผู้เรียน ในส่วนของหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ประเด็นการเชื่อมโยงศาสตร์อื่น เน้นการเชื่อมศาสตร์ด้านสังคมในแง่วิถีชีวิต พฤติกรรม วัฒนธรรม และกลุ่มคน ที่สะท้อนให้เห็นผ่านการกำหนดพื้นที่ใช้สอยและการออกแบบรูปลักษณ์อาคาร และศาสตร์ทางด้านเศรษฐศาสตร์ในแง่ของการสร้างมูลค่าเพิ่ม ผ่านการออกแบบให้กับชุมชน ทั้งมูลค่าที่เป็นตัวเลข และมูลค่าความสร้างสรรค์ โดยทั้งหมดนี้เน้นรูปแบบการทำการสอนบนพื้นที่จริง หัวข้อที่สอง ประเด็นการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลายและเหมาะสม คีย์สำคัญที่ใช้ในการกำหนดรูปแบบและวิธีการเรียนการสอน ได้แก่ ความรู้ ทักษะ และการสร้าง attitude ไปเพื่อกำหนดโปรแกรม Learning Outcome และ Course Learning Outcome และการสร้างเกณฑ์ในการประเมินในสองทิศทาง ได้แก่ทักษะที่จำเป็น และการค้นพบความสนใจและความเชี่ยวชาญของตัวผู้เรียนเอง ซึ่งเกณฑ์นี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งกลุ่มผู้เรียนตามศักยภาพและความสนใจ ประกอบกับผู้สอนเองก็สามารถที่จะคัดกรองและช่วยเหลือกลุ่มผู้เรียนที่ยังต้องการความช่วยเหลือได้อย่างใกล้ชิดและทันที ส่วนการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้นั้น ผู้สอนใช้สามหลักสำคัญได้แก่ การทำจริงบนพื้นที่จริง การเรียนรู้การแก้ปัญหาที่หลากหลาย และการประยุกต์ใช้ศาสตร์อื่นๆที่หลากหลาย และสามารถวัดผลได้ เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือทำจริง แก้ปัญหาจริง และได้รับประสบการณ์จริง ผ่านพื้นที่ใช้งานที่หลากหลาย และกลุ่มคนที่หลากหลาย การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้สอนใช้วิธีวัดและประเมินผลในสองทิศทาง อันที่หนึ่ง วัดตามเป้าหมายของรายวิชาหรือ Course Learning Outcome ในแง่ของทักษะการวิเคราะห์และการสังเคราะห์ ส่วนที่สอง ใช้การวัดผลผ่านผู้ใช้จริง หรือเรียกว่า Post Occupancy Evaluation เน้นให้ผู้ใช้งานจริงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมทักษะและการสร้างประสบการณ์ทำงานจริงให้กับผู้เรียน หัวข้อที่สี่ การกำกับและติดตามผลการเรียนรู้ แบ่งการกำกับและติดตามเป็นสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง ระยะยาว เน้นการกำกับและปรับปรุงโครงสร้างและวิธีการสอนของหลักสูตร สู่การพัฒนารายวิชา รูปแบบที่สอง ระยะสั้น เป็นการกำกับและติดตามผลไปที่ตัวผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยในหัวข้อแรกระดับโครงสร้างหลักสูตรนั้นจะแบ่งเป็นสองเลเวลด้วยกัน เลเวลที่หนึ่ง ระดับหลักสูตร เพื่อแก้ปัญหาการขาดการบูรณาการและความต่อเนื่องในการพัฒนาทักษะในการออกแบบในรายวิชา Design Studio จึงใช้งานวิจัยดังกล่าวแก้ปัญหาและเชื่อมโยงพื้นฐานและความเชี่ยวชาญให้เกิดกับผู้เรียนเมื่อจบหลักสูตร ระดับที่ สอง ระดับรายวิชา เน้นเพื่อแก้ไขปัญหาความหลากหลายของศักยภาพผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการสอนให้หลากหลาย เพื่อรองรับทั้งกลุ่มผู้เรียนที่มีศักยภาพสูงพร้อมใช้ และกลุ่มผู้เรียนที่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดการสอนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งทั้งสองระดับที่กล่าวข้างต้นนั้น จะมีการติดตามผลการเรียนรู้แบบ individualization ซึ่งวิธีดังกล่าวเกิดประสิทธิผลที่ดีในการช่วยเหลือกลุ่มผู้เรียนที่ยังอ่อน ดังตัวอย่างของนักศึกษากนกวรรณแสงสุวรรณดี หัวข้อที่ ห้า การชี้แนะและถ่ายทอดแก่เพื่อนอาจารย์ แบ่งเป็นระดับชาติ การมีโอกาสได้เป็นวิทยากรในเรื่องของการจัดเวิร์กช็อปและการแลกเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนโดยใช้ Area Based Learning และการใช้ Game Based Learning เข้ามาช่วย ในระดับของคณะ ขอยกตัวอย่างเป็นการข้ามศาสตร์ โดยการใช้การแนะนำเพื่อนอาจารย์ในคณะดิจิทัลมีเดีย ซึ่งเป็นศาสตร์ที่คนละศาสตร์กับศาสตร์ด้านสถาปัตยกรรม จนเกิดผลลัพธ์ของการทำงานให้กับนักศึกษาของคณะดิจิทัลมีเดียเอง ที่สามารถประยุกต์ใช้ศาสตร์ทั้งในเรื่องของการสร้างเกม และการสร้างเมืองให้เกิดความสมจริงจนได้รับรางวัล ในส่วนของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้สอนเน้นการลงมือทำ และการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายโอกาสการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ทั้งในการพบเจอผู้เชี่ยวชาญ และการเพิ่มโอกาสในการทำงานจริง ให้ผู้เรียนเองได้มีโอกาสเห็นงานที่หลากหลาย และได้งานทำตรงกับความสนใจของผู้เรียนในอนาคต หัวข้อที่ หก การพัฒนาตนเอง ผู้สอนเน้นการทำจริงและการทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง การพัฒนาตนเองของผู้สอนเองยังเน้นความสม่ำเสมอ ทั้งในด้านการวิจัย การจัดการเรียนการสอน การพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญให้เกิดเฉพาะด้าน ผ่านบทบาทที่หลากหลาย เช่นบทบาทของสภาวิชาชีพในการตรวจรับรองหลักสูตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการพัฒนาและยกระดับการจัดการเรียนการสอน ทั้งหมดนี้สะท้อนผ่านรางวัลที่ได้รับ ทั้งรางวัลในด้านการวิจัย และรางวัลเป็นอาจารย์มืออาชีพ อาจารย์ยุคใหม่ที่ดีไม่ใช่เพียงสอนดีเท่านั้น แต่ต้องเข้าใจและเข้าถึงผู้เรียนให้ได้ทุกกลุ่ม